ตำรวจภูธรภาค 4 ค่ะ เพิ่นก็ได้ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม สร้างความเชื่อมั่นและก็ความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลลอยกระทง ระหว่างวันที่ 8 ไปจนฮอดวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรภาค 4 อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นายประจวบ รักแพทย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยพลตำรวจตรีเนติพงษ์ ธาตุทำเล รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวข้าราชการตำรวจ ทหาร กู้ภัย และภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลลอยกระทง ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 8 ไปจนฮอดวันที่ 14 พฤศจิกายน ในพื้นที่รับผิดชอบทั้ง 12 จังหวัดภาคอีสานตอนบนค่ะ
ซึ่งการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในเทื่อนี้ครับ สืบเนื่องมาจากในช่วงเทศกาลลอยกระทง มีประชาชนจากหลายพื้นที่ครับ เดินทางมาท่องเที่ยว เพื่อเป็นการป้องกันและก็ปราบปรามอาชญากรรม รวมไปถึงการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนครับ ทางตำรวจภูธรภาค 4 ก็ได้ระดมสรรพกำลังร่วมกับหลายหน่วยงานออกปฏิบัติการครับ เพื่อความสงบสุขของประชาชนและก็นักท่องเที่ยว พลตำรวจตรีเนติพงษ์ ธาตุทำเล รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 เพิ่นบอกว่า ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างรอบคอบครับ ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะการป้องกันการก่อเหตุอาชญากรรม และก็ปัญหายาเสพติด เพื่อสร้างความมั่นใจและก็ความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่สิมาเที่ยวงานลอยกระทงในปีนี้นำครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ท่านได้เห็นความสำคัญของงานเทศกาลดังกล่าวนะครับ จึงสั่งการให้ข้าราชการตำรวจทั้งประเทศนะครับ ทำการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในห้วงตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 14 พฤศจิกายนนะครับ โดยเน้นเรื่องคดีอาวุธปืน อาวุธสงครามนะครับ รวมถึงหมายจับครั้งเก่า แล้วก็บุคคลเฝ้าระวังที่จะมาก่อเหตุวุ่นวายในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับ และได้สั่งกำชับเกี่ยวกับเรื่องการจำหน่ายพลุดอกไม้ไฟนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดอันตรายกับประชาชนครับ และในการ